ชื่อคุณศุภรัตน์ชื่อเดียวกับดิฉันเลยนะคะโทรมาจากสมุทรปราการสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ขอปรึกษาทนายนะคะ
เชิญค่ะ
คือว่า
ครับ
หลายปีก่อนอ่ะพ.ศ. 39อ่ะดิฉันเอาบ้านให้ลูกชายไปทำกิจการแล้วก็โดน
โดนอะไรนะคะ ฟังทางโทรศัพท์ค่ะหรือวิทยุนะคะฟังทางโทรศัพท์จะชัดเจนกว่าค่ะ
เอาใหม่นะผมฟังไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
9อ่ะดิฉันเอาบ้านให้ลูกชายไปจำนอง
ค่ะ
แล้วเขาไปทำกิจการแล้วทีนี้มันก็โดนยึดใช่ไหมคะแล้วทีนี้เสร็จแล้วเขามาซื้อบ้านแถวสมุทรปราการ เขาบอกให้ดิฉันมาอยู่กับเขากับให้น้องสาวมาอยู่กับเขา เสร็จแล้วก็โดนเมียมันยุมันก็จะขับไล่ ดิฉันกับน้องสาวเขาออก แล้วค่ะ
ครับแล้วยังไงครับคุณป้า
ค่ะ
ก็มันบอกว่าวันที่9พฤษภาจะฟ้องขับได้ดิฉันกับน้องสาวเขาออกจากบ้านเขา
ใครจะเป็นคนฟ้อง
ก็ลูกชายอะค่ะ
ลูกชายจะฟ้องคุณแม่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าทีแรก
ใครเป็น
เกลี้ยกล่อม
เจ้าของที่ดินครับ
ไม่ใช่ก็ลูกชายเนี่ยเขาเอาบ้านดิฉันที่ 39อะไปจำนอง
ไม่ผมเข้าใจแล้วแต่หมายถึงว่าเขาที่เขามาซื้อใหม่เนี่ยใครเป็นคนซื้อชื่อใคร
ชื่อเขาไอ้ชื่อลูกชายอะค่ะ
อืม
ชื่อชัยไหมครับ
ใช่แล้วทีนี้เสร็จแล้วเขาบอกว่าชดเชยให้ดิฉันเนี่ยที่บ้านโดนยึด ก็มาอยู่ด้วยกันก็คนละห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เสร็จแล้วโดนเมียมันยุพอเมียมันมาถึงโอ้ยบ้านใหญ่โตให้แม่กับน้องอยู่สุขสบาย ก็เลยยุมันไงยุมันก็เลยบอกว่า ให้ดิฉันกับน้องสาวเขาออกจากบ้านนะคะ จะปรึกษาทนายก็บอกพฤหัสไอ้วันที่9พฤษภาต้องไปอยู่ต้องไปขึ้นศาล
อืม
ต้องไปขึ้นศาลแล้วคุณป้ามีทนายยังนี่
ไม่มีอะค่ะแล้วดิฉันก็ไม่มีเงินเพราะว่า
คืออย่างนี้นะครับผม
ดิฉันก็ไม่มีเงินอะ
ยังไม่เห็นคำฟ้องก็เลยไม่รู้ว่าเขาตั้งประเด็นฟ้องว่าอะไรป้าได้อ่านคำฟ้องไหมเขาอ้างว่าผมเลย
เขา
เขาบอกว่าที่แรกเกลี้ยกล่อมดิฉันมาอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ในคำฟ้องในคำฟ้อง
ทีนี้ไอ้ครัว ไม่ใช่เดี๋ยวดิฉันจะ
ป้าอ่านหนังสือออกไหมในคำฟ้องยังไง
เดี๋ยวจะเล่าความต้นสายปลายเหตุให้ทนายฟังเพราะว่าไอ้ครัวมันก็โล่งๆใช่ไหมคะแล้วทีนี้เสร็จแล้วก็ ไอ้ตะหลิวมันก็สารพีก็โดนคนขโมยมันก็หาว่าฉันน่ะกับน้องสาวเขาเป็นคนเอาแล้วดิฉันบอกว่าเรื่องอะไรของฉันใช้เป็น10 ปีไม่มีกา ของแกมันเพิ่งจะซื้อมีกาใช่เปล่าคะ แล้วเสร็จแล้วก็อยู่ๆก็คนมาปิดวาล์วน้ำมันก็กระชากดิฉันมือดิฉันบอกว่าอย่างนี้อยู่กันไม่ได้ แล้วทีนี้ทุกวันนี้มือดิฉันยังไม่หายเลยค่ะเพราะว่า มันบอกอย่างนี้อยู่กันไม่ได้ละ
อืม
ว่าอย่างนี้ต้อง ต้องไปอยู่เอง แล้วดิฉันเงินก็ไม่มีแล้วจะทำไงคะทนาย
อืม คุณป้าคะแล้วตกลงมีหนังสือฟ้องมาหรือยังคะ
มีค่ะมีก็เมื่อวา
ฟ้องว่ายังไงคะอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
นเขาเอามาแฝงไว้ที่หน้าบ้านนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่า
เขียนว่ายังไงคะ
ด้วยโจทก์ได้ยื่นฟ้องจำเลยต่อศาล มีข้อหาเป็น ใจความว่า ขอให้จำเลยขนย้ายทรัพย์สินพร้อมบริวารออกไปจากที่ดินโฉนดเลขที่นี้
อืม
แล้วก็ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการและบ้านเลขที่
ใคร
อืม
898
เป็นโจทย์ครับป้าผมถามนิดนึงใครเป็นโจทย์ชื่อโจทย์ชื่ออะไร ไม่ต้อง
ชื่อ
คนหน้าอ่านไป
นายชนะนายชนะอะไรค่ะนายชนะ
นายชนะลูกชายป้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่นายชนะ
อืมลูกชายเป็นโจทก์ฟ้องคุณแม่
ใช่ ใช่
ค่ะฟ้องคุณแม่กับน้องสาวเหรอคะ
ใช่
สอง
ลูกสาวอะค่ะ
ลูก
จำเลยสองคนใช่ไหมครับคุณป้า
ค่ะ จำเลยสองคน อ่า
แล้วก็บอกว่าจำนวนทุนทรัพย์ หรือราคาที่เรียกร้อง เพราะฉะนั้นให้ท่านไปที่ศาลเพื่อการไกล่เกลี่ยให้การแก้ข้อกล่าวหา
อืม ค่ะ อ่า
แห่งคดีและสืบพยาน วันที่ 9 พฤษภาคมพ.ศ.
อืม
2565ค่ะ
อืม อันนี้คือฟ้องขับไล่ใช่ไหมคะทนาย
คืออย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับฟ้องเขาไล่ครับ
อืม
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าโดยปกติแต่คนเป็นลูกฟ้องพ่อแม่ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ
เออ
ใช่
มันเป็นคดีอุตลุมนะครับเป็นคดีอุตลุม
ค่ะ
ทีนี้ปัญหามันคือในเนื้อหาความฟ้องเขาอ้างว่าอะไรถึงได้มาฟ้องแม่ผมอยากรู้ตรงนี้ว่าเขาอ้างเหตุผลอะไรอันนี้เป็นหน้าหมายเฉยแต่ในเนื้อหาคำฟ้องเขาอ้างว่าเหตุใดเขาถึงต้องไล่เราออกจากบ้านเขาบอกไหม
อ่า ค่ะ
เขาบอกว่า
ได้อ่านข้างในหรือยัง
ไม่ทีแรกก็มีเรื่องไงเขาบอกว่าดิฉันไปปิดวาล์วน้ำเขา
เอ่อ
แล้วดิฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ปิด
ในคำฟ้องเนี่ยค่ะคุณป้าคะ
ในคำฟ้องครับ
ในคำฟ้องเนี่ยเขาให้เหตุผลยังไงคะ
ในคำฟ้องที่เขาบรรยายฟ้องอ่ะ
เขาบอกว่าข้าพเจ้าตรวจสอบคำฟ้องคดีมโนสาเล่ทางโจทก์ได้ยืนยันที่อยู่ตามที่ระบุ ในคำแถลงนี้เนื่องจากว่าทางโจทก์ไม่สามารถ ระบุ หมู่และหมายเรียกเพื่อส่งให้จำเลยได้ จึงขออนุญาตต่อศาล ออกหมายเรียกจำเลยฉบับนี้ เพื่อทางเจ้าหน้าที่ศาลดำเนินการออกหมาย เรียก คดีมโนสาเล่ ฉบับที่ถูกต้อง จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา
อืม
ไม่ก็คือในหน้าคำฟ้องมันต้องแนบมาด้วยนะครับไม่เป็นไร
อ่า
คืออย่างนี้นะครับคุณป้าต้องหาทนายไปสู้คดีนะ
อืมอืม
หาทนายไปสู้คดีแต่โดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะฟ้องพ่อแม่ไม่ได้อยู่แล้วผมก็เลยสงสัยว่า
และ
อืม
เขาไปอ้างอะไรในเนื้อหามันจึงไปฟ้องอย่างนั้นได้นะครับ ทั่วไปแล้วศาลเขาจะไม่รับฟ้องอยู่แล้วเพราะเป็นคดีมนุษย์คดีอุทลุม
อืม อันนี้เป็นนามสกุลเดียวกันไหมคะ
นะครับ
ไม่คนละนามสกุลนะคะ
คนละนามสกุลแต่เป็นลูกแท้ๆของคุณป้าใช่ไหม
เขาบรรยายมาว่าเป็นพ่อแม่แท้
ใช่ใช่
พ่อแม่
ใช่ดิฉันนะเลี้ยงมากับมือ
อ๋อเป็นแม่แท้ๆอ๋อ
จนหัวเท่าฝาหอยแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นล็อกเตอร์ด้วยนะ
อ๋ออ๋อ อืม เหรออ่าแล้วลูกชายว่ายังไงไม่คุยกับคุณแม่ดีๆเหรอคะหรือว่าไม่คุยกันตอนนี้
คุณสุภรัตน์ ไม่เขาบอกว่า มันมีเรื่องมาก่อนแล้วไงมันบอกหาว่าแม่ไปปิดวาล์วน้ำเขา
อืมอืม มันก็
ขโมยไอ้สารพีเขาอะไร
มันก็เป็นเรื่องเล็กๆแล้วคุณแม่ตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้ อยู่ยังอยู่ที่นี่อะ
อยู่ อยู่บ้านเดียวกันแล้วคุยกันไหมคะ
ไม่มันก็ขนออกของออกไปอยู่เป็น2 เดือนแล้วค่ะตัวมันเองไป
เขาไปอยู่ที่อื่น
ทีแรกมันก็อยู่กับเมียเขา20
อ๋อ
กว่าปีออกมาไม่มีอะไรเลยไปสร้างบ้านสร้างช่องให้
อ่า อืมอืม
ฝั่งเมียมันแล้วออกมาก็มันก็บอกว่าซื้อบ้านหลังนี้เพื่อชดเชยให้แม่กับน้องอยู่เพราะว่าหลังที่ดิฉันให้มันไปจำนองอ่ะ
อืมอืม อืม
ก็โดนยึดไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ สรุปว่าตอนนี้คุณป้าอยู่กับลูกสาวสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะตัวลูกชายนี่ไม่อยู่ไปอยู่ที่อื่น
มันขนไปแล้วไงพอเห็นดิฉันไม่อยู่มันก็
อืม
มาขนไป2 หน3 หนแล้วมันก็
อืม
เอาหมายศาลมาปิดมันบอกว่าวันที่9 พฤษภาไปเจอกันที่ศาลอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะค่ะทนายคะอย่างนี้คงต้องมีทนายไป
ต้องมีทนายครับไม่งั้นเสียเปรียบครับ
อ่าค่ะค่ะ เพราะว่ามีนัดมาแล้ว
เพียงแต่ว่าผมก็ไม่เห็นในคำฟ้องคงต้องเอาคำฟ้องมาให้ทนายดูนะ
ค่ะค่ะ
รูป
แล้ว
อ๋อ
คดีมันพอจะสู้ได้หรือไม่ได้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า
ถ้า
ปกติมันก็ผิดวิสัยในการฟ้องร้องแม่ตัวเองนะครับ
อืม
ก็ใช่ไง
ทีนี้ เพียงแต่ว่าศาลเขาจะไม่รู้ไงว่าใครมันแม่หรือลูกกันไงเขาไม่ถ้าเขาไม่บรรยายว่าเป็นแม่ศาลไม่รู้อยู่แล้ว
อ๋อเขาจะไม่รู้นะคะ
ใช่ดิฉันเนี่ย
อืม
ครับศาลไม่รู้อยู่แล้ว
เป็นแม่แท้ๆเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเลิกพ่อเขาตั้งแต่มันอายุ
อ๋อ
5-6 ขวบแล้วดิฉันก็
ลูกชายอายุเท่าไหร่คะคุณป้าคะ
ตอนนี้มัน50 กว่าแล้วค่ะ
อ๋อลูกชายแล้วคุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
ดิฉัน70 กว่าแล้วค่ะ
อ๋อ 70กว่าลูกชาย50กว่าอ่า อืม
ต้องหาทนายไปสู้นะครับในประเด็นลูกฟ้องแม่ไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องมีหลักฐานว่ามีใบกงใบเกิดของลูกคนนี้เป็น ลูกเราเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดแท้ๆจริงนะครับต้องไปสู้กันตรงนี้เพราะว่าเราเขาฟ้องเขาไม่บอกเราว่าเขาเป็นลูกไม่งั้นเขาฟ้องไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะทนายครับโดยกฎหมายแล้วลูกไม่สามารถที่จะฟ้องพ่อแม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาใช้คำว่า ฟ้องบุพการีไม่ได้ฟ้องพ่อแม่ฟ้องปู่ย่าตัวเองไม่ได้เลยครับ
ฟ้องบุพการี ไม่ได้ อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ามีหมายฟ้องแบบนี้มาเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นโมฆะป่ะคะหรือว่ายังไง
ศาลก็ต้องจำหน่ายคดีครับ
ต้องจำหน่ายคดี
คือฟ้องไม่ได้แต่ว่าต้องไปสู้คดีก่อน
ต้องไปสู้คดีก่อนอ๋อว่า
ว่าเป็นแม่ลูกกัน ไม่งั้นศาลก็ไม่มีทางจะรู้ว่าเป็นแม่ลูกกันครับ
อ๋อ ค่ะค่ะอืม ก็คือว่าคุณป้าต้องเตรียมหลักฐานใช่ไหมคะใบเกิดหรือยังไงคะ
ใบเกิดรูปถ่ายอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ยืนยันได้ว่าเป็นแม่ลูกกันหรือ
รูปค่ะ อ่า
สำเนาทะเบียนบ้านของโจทก์ก็ได้นะครับให้เห็นว่า
ค่ะค่ะ
แม่เขาเรานี่แหละ
เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะ ตัวเขาเอง
ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเรื่องนั้นนะครับไม่ใช่ปัญหาหรอกในคำฟ้องมันก็มีแหละครับว่าชื่ออะไรเปลี่ยนมาจากไหนครับผม
อืมไม่เป็นปัญหา ค่ะค่ะ อืม ก็สู้ในประเด็นนี้ก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะทีนี้เดี๋ยวยังไงคุณป้าคะเดี๋ยว ขอหลังไมค์นิดนึงนะคะเพราะว่าทนายอาจจะต้องดูในรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ของเอกสารน่ะว่าเขามีเหตุผลอะไรอยู่ดีจะมาไล่แม่ออกจากบ้านเนี่ยนะคะทั้งที่
ใช่ครับต้องดูละเอียดอย่างมากเลย
แม่ก็ให้บ้านไปหลังหนึ่งแล้วก็ถูกยึดไปให้แม่มาอยู่ตรงนี้ นะ
อืม
กับน้องสาวหรือกับลูกสาวคุณแม่เนี่ยแล้วก็มาฟ้องขับไล่เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรไอ้แค่ไม่ปิดวาล์วน้ำอะไรมันคงไม่ใช่นะคะ
ใช่ ใช่ก็บอกว่าทีแรกดิฉันเกลี้ยกล่อมดิฉันมาอยู่ดิฉันก็ว่า
อืม
อยู่คนเดียวมันก็สบายดีใช่ไหมคะ แล้วก็เสร็จแล้ว มันก็บอกว่าต้องมาอยู่ด้วยกันมันจะได้ไอ้หลังที่มันเคยบอกว่าจะให้ดิฉันซื้อทาวน์เฮาส์มันบอกมันผ่อนหมดแล้วมันจะโอนให้ดิฉันดิฉันก็คิดว่าแต่ก่อนมันก็ดีๆอยู่ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ดิฉันก็อยู่มาถึงปีที่แล้วมันก็เกลี้ยกล่อมว่าให้ญาติไปเกลี้ยกล่อมดิฉันมาอยู่แล้วดิฉันก็เลย
อืม ค่ะ
มันก็โทรศัพท์ไปบอกน้องสาวเขาบอกว่าเนี่ยซื้อหลังนี้เพื่อให้แม่กับให้เธอมาอยู่
อ่า
จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพอเมียมันมาถึง
อ่า ค่ะ
มันก็บอกโอ้บ้านใหญ่โตอย่างโน้นอย่างนี้ก็เลยไป
อืมอืม อืมอืม
เสร็จแล้วมันก็กลับมาก็เอาเรื่องดิฉันหาว่าอย่างเงี้ยอยู่กันไม่ได้ไปปิดวาล์วน้ำเขาดิฉันบอกดิฉันจะไปปิดเพื่ออะไรใช่เปล่าคะ มันก็กระชากจากห้องออกไปถึงครัวโน่น
อืม
ดิฉันทุกวันนี้มือยังไม่หายเลยอ่ะ
อ๋อมีการลงมือลงไม้กันด้วยอ๋อ
ใช่มันบอกอย่างเงี้ยอยู่กันไม่ได้ละ ดิฉันบอกว่ามันถ่ายมือถือมาดิฉันดูดิฉันบอกก็เห็นแล้วไงดิ
อืมอืม
ว่าแม่ไม่ได้ไปปิดเพื่ออะไร
ค่ะ ก็แม่คะแล้ว ลูกสาวว่ายังไงคะลูกสาวอะค่ะ
ไม่ลูกสาวเขาก็แต่ก่อนเขาไม่มีครอบครัวทีนี้บ้านหลังฉันโดนมันยึดไปเขาก็ไม่มีที่อยู่สิใช่ไหมคะ
ค่ะก็มาอยู่กับแม่กันสองคน
แล้ว
อยู่บ้านหลังนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ใช่ ก็ประมาณ ปี
ปีกว่า
ปีกว่าแล้วค่ะ
อืมค่ะค่ะ
จ้ะ
อืมเอาอย่างนี้เบื้องต้นทนายขา
ครับ
ค่ะเบื้องต้นก็เดี๋ยวอย่างไรนะคะ ตรวจสอบเอกสารกันนิดนึงนะคะ
คือเรื่องนี้ต้องเอาสำเนาคำฟ้องไปให้ทนายความดูเลยนะครับเร่งด่วนเลยนะเพราะว่ามันจะได้เตรียมข้อมูลส่วนน้องสาวจะสู้ยังไงก็ต้องให้น้องสาวไปให้ทนายปรึกษาส่วนแม่มันมีช่องทางในการต่อสู้อยู่แต่ต้องสู้นะครับแต่ต้องสู้
ค่ะค่ะ ค่ะ เขาฟ้อง
ใช่
ฟ้องสองคนนะที่เป็นจำเลยใช่ไหมคุณแม่กับน้อง
ใช่
ครับผม
กับลูกสาวเนาะ
ใช่
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ เบิร์ตเดี๋ยวต้องหาทนายนะคุณแม่คะ
แล้วดิฉันไม่มีตังค์แล้วจะทำไงคะ
อืมค่ะค่ะเดี๋ยวยังไง
ถ้าไม่มีตังค์นะครับเอางี้ติดต่อให้น้องประสานงานสภาทนายความจังหวัดสมุทรปราการให้ก็ได้ครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สภาทนายความกลางก็ได้
สมาทนายความ
เร่งด่วนหน่อยครับผม
ค่ะ คุณแม่อยู่สมุทรปราการเนาะอำเภอเมืองใช่ไหมคะอำเภออะไรคะ
ไอ้ตรงที่เขาเรียกว่า แถวนี้มันหมู่บ้านนครธรลิฟวิ่ง2อะค่ะ
อำเภออะไรคะ
ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมือง
เมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะอ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหลังไมค์นะคะรบกวนประสานทางสภาทนายความนิดหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ
นะสมุทรปราการนะคะเดี๋ยวเรามีหมายเลขโทรศัพท์คุณแม่แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหลังไมค์รับเรื่องต่อนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้ทนายคะแหมเกิดมานี่ก็
ค่ะ
ครับ
นะเพิ่งได้ยินเรื่องนี้ลูกไล่แม่ออกจากบ้าน
แต่เคสนี้นะแต่เคสนี้ถ้าป้าเขาไม่มีที่พึ่งจริงๆนะครับให้ทีมงานติดต่อหาผมนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วย
เออ ค่ะ อ๋อ อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับถ้าป้าเขาติดต่อหน่วยงานไหนแล้วล่าช้าเดี๋ยวให้โทรมาหาผมด่วนนะให้ทีมงานประสานมาด่วนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้
อ๋อ อืม ค่ะค่ะ ค่ะคุณป้าก็อายุ70กว่าแล้วเนาะลูกชายก็50กว่านะคะ
ครับ
เออค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ทราบในรายละเอียดนะคะเดี๋ยวก็ต้องดูสำนวนคำฟ้องใช่ไหมคะอย่างที่ทนายบอกไป
ครับ ใช่ต้องดูคำฟ้องก่อนเพราะว่าวิเคราะห์แบบไม่เห็นเอกสารมันวิเคราะห์ไม่ได้เลยจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ
นะคะค่ะ อืมค่ะค่ะ ก็อาจจะเป็นลักษณะเดี๋ยวถ้าพูดภาษาชาวบ้านแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรเงี้ยว่ะฮะอาจจะแบบ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนั้นแหละครับ
เราก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วลูกชายเนาะลูกชายก็อาจจะฟังอยู่กับ เมียเนาะภรรยาอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เห็นดีกว่าแม่หรือยังไงไม่แน่ใจเนาะอันนี้เราก็ฟังด้านเดียวนะคะเดี๋ยวยังไงก็
ครับผมครับ ครับ
คงจะตามเรื่องนี้กันต่อ